ลำแล้ว มากินกล้วยกินกล้วยไปไหน
มากินกล้วยเร็วเร็วเร็ว นี่ นี่ เออรอกินกล้วย
ทำไมใครอ่ะ ได้กินไก่ที่นี่ ได้กินไก่ได้กินไก่
อืมอืม
ไม่ทานเดี๋ยว อยากสลัด บ่ขยากบ่ขยาก โอ้เน่า คนที่ ได้ผัวที่ใหม่ที่ว่าไปวัดดีๆเดี๋ยวนี้ไปไม่ได้แล้วมันบอก
อืมครับ ไปบ่ได้แม่นต้องไปโรงบาล
ฮะ อยู่บ้านมาที่นี่
อืมอยู่บ้าน
อ๋อ
เที่ยวแต่โรงบาล ไปเข้ายาแม่น
เนี่ยเนี่ย อนาคตเนาะถ้ายังน้องเมืองน้อย
ให้ได้ยังมีหลาน คอย ส่งมาให้กินให้ใช้แม่นบ่ล่ะ
ได้เงินมาเฮ้ยอันนี้เหลืออันนี้โอ้
อืมเป็นของเขาเบิดเลย ซื้อที่ซื้อทางเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังอยู่
ให้กลับไปอยู่บ้านเขา
เจ้าของบ่ได้หยัง แทนที่สิ
มาปลูกบ้านอยู่นี่เอออยู่เชียงใหม่
แม่นแม่นแทนที่สิเฮ็ดบ้านอยู่นี่แม่นบ่หรือไม่ก็เฮ็ด
เกิด
แทน
เลิกกันอะไรกันมันก็
ของของพ่อ เฮ็ด อั่น แทนหลังเก่าก็ได้แม่นบ่ของพ่อของแม่ก็ได้แม่นบ่เป็นมูลพ่อมูลแม่บ่ เลิกกันแล้วบ่ได้หยัง
เขาก็ไล่หนีเลยว่า
อืม
เจ๊จือใครอยากกินนม คอยก่อนคอยก่อน คอยคอย
อืม
คอยก่อนนะ คอยก่อนนะ <laughs> คอยก่อนนะ
อืม
อ๋อ คอยคอยนะคอยนะตีเด้ คอยก่อน เออ
คอยห้ามกินนะ
เออ
ให้กินถึงกิน
กิน กิน แล้วแพงก็ไม่มี นี่อันละห้าบาทถูกนะนี่
แซ่บแน่เนี่ยขนม มันเป็นเค้ก ลุกบ่ลุกกินบ่ ให้มันลุกบ่
โอ้ อ่ะ
ใครจะกินใครจะกิน
อ่ะเต็มที่มา นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
นั่งขอที่หวัดดีก่อนหวัดดี
อ่ะสวัสดีก่อน อ่า
อ่า
คอยก่อนนะ
อ่าโซดาลุกลุก
โซดา
ลุกเร็วลุกเลย
มามานี่มานี่ลุกขึ้น
ลุก
ลุกขึ้นเร็วเร็วเดี๋ยว กินเป๊ปซี่กินโซดากินเร็ว
โซดา
กินเร็วเร็ว
ลุกที่ละอ่า
<laughs> ขี้ขาน <laughs> ไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเค